มีอีก tool หนึ่งมานำเสนอนะครับ อันนี้น้องอีกคนเขาขอให้เขียนมา อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนชื่อไฟล์ภาพโดยการนำ title มาเป็นชื่อไฟล์ อันนี้เขาบอกว่ามีผลกับ SEO ก็ต้องไปลองเอาเองนะครับว่าได้ผลแบบไหน เวลาใช้งานก็คือเลือก folder ภาพของเรา เลือก CSV ไฟล์ที่เราได้มาจากการ gen csv นะครับ อ่ะแล้วก็ตรง output csv อ่ะจะตั้งเป็นชื่อใหม่ก็ได้ หรือถ้าไม่ตั้งเราก็จะได้ชื่อไฟล์เป็น rename dot csv แล้วก็กด rename image ไปเลย เมื่อเรากดเปลี่ยนชื่อไปแล้ว ชื่อภาพที่เราได้ก็จะเป็นเหมือนใน Title นี่คือไฟล์ใหม่ที่เราได้ เขาก็จะไปแก้ที่ csv ให้ด้วย ซึ่งเราก็จะสามารถนำภาพที่เปลี่ยนชื่อกับ csv ตัวใหม่เนี่ยไปส่งที่ Adobe Stock ได้เลย ก็ลองเอาไว้ใช้กันดูนะครับผม ขอบคุณครับ